สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้จะเป็นไกด์ dungeon รอยแยก หรือที่ทุกคนเรียกกันว่าหนอนธาตุต่างๆนะครับ เราไปดูกันที่หนอนไฟกันเลยนะครับ สำหรับหนอนไฟนะครับ ทีมนี้จะเป็นทีมหลักที่ผมใช้ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำทุกคนด้วยทีมบ้านๆนะครับ ลอร์ดแวมมืดสามารถหาได้จากการใช้เหรียญกิจกรรมซื้อนะครับ ฟินิกซ์น้ำและแวมไพร์ไฟสามารถหาได้จากการฟิวชั่นนะครับ ลาพิส เป็นตัวแจกนะครับ ส่วน monster สามดาวหาได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับ เราไปดูกันเลย ผมจะใช้การ auto ให้ทุกคนดูเลยนะครับ สำหรับทีมนี้ถ้าสังเกตดูจะไม่มี monster ประเภท support นะครับ เพราะว่าเราจะใช้ buff ของลอร์ดแวมไพร์มืดนะครับ ในการ ฟื้นฟู เอช พี กลับคืนมานะครับ และตัวทำ ซี ซี หลักหรือก็คือ ค่าสถานะผิดปกตินะครับ คือเกราะแตกและตาพับนะครับ เป็นหน้าที่ของอินุกามิธาตุมืดนะครับ จะทำให้หนอนโดน damage แรงขึ้นตอนที่ล้มอยู่นะครับ สำหรับหนอนไฟเราต้องใส่ลาพิส และ ฟินิกน้ำไว้เพื่อใช้ skill หมู่ในจังหวะที่ หนอนไฟใช้ skill นี้นะครับ เป็นการเรียกระเบิดออกมานะครับ ถ้าเราไม่ทำลายระเบิดนะครับ เมื่อเข้า turn หนอนไฟอีกรอบหนึ่งระเบิดจะลงมา ทำ damage ใส่ทีมเรานะครับทำให้สามารถแพ้ได้เลยนะครับ สังเกตดูนะครับ ไม่ต้องมี support นะครับ แค่หลอดแวมมืดก็เพียงพอแล้วนะครับ ที่จะทำการ ใช้ buff เพื่อคืนเลือดเรากลับคืนมานะครับ โอเคนะครับสำหรับหนอนไฟ damage สี่ล้านเก้าได้ สาม เอส ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เราไปดูกันต่อที่หนอนน้ำนะครับ สำหรับหนอนน้ำนะครับ ทีมนี้เป็นทีมหลักที่ผมใช้นะครับ แต่ทุกคนอาจจะหาจากบูมน้ำไม่ได้นะครับ เพราะว่า monster สี่ดาวอาจจะต้องใช้ดวงนิดนึงนะครับ ในการหามานะครับ เราเลยแนะนำทีมบ้านๆเป็นทีมนี้แทนนะครับ มีมอนมีแต่ monster สามดาวทั้งนั้นเลย หาไม่ยาก ส่วนหลอดแวมก็อย่างที่บอกนะครับ สามารถซื้อได้ด้วยเหรียญกิจกรรมนะครับ ไปลุยกันเลย เช่นเดิมนะครับ เราจะใช้การ auto ให้ทุกคนดูเลยนะครับ สำหรับหนอนน้ำนะครับ เราจะต้องเร่งให้เกรดเราขึ้นมาเร็วที่สุดนะครับ เพื่อที่จะคืนหลอด เอช พี ของเรานะครับ จาก skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งของหนอนน้ำจะเป็นการแช่หลอด เอช พี เรานะครับ monster ที่แก้ทางง่ายๆก็คือกิฟฟอนลมนะครับ ส่วนที่ผมใส่ตัว support มาหนึ่งตัว หนึ่ง เพื่อช่วย buff ดาบ และ สอง สามารถติดปีกได้นะครับ เพราะว่าหนอนน้ำนะครับ จะมี skill หนึ่งที่สามารถแช่แข็งทีมเราได้นะครับ หากจังหวะนั้นเราติด buff ต้านทานสถานะนะครับ ทีมของเราก็จะไม่ถูกแช่แข็งนะครับ เป็น skill นี้นะครับ ที่ทำให้เราสามารถติดแช่แข็งได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เรา auto นะครับ ก็เลยอาจจะมีจังหวะที่ไม่ได้กางปีกให้เหมาะสมนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ พยายามใส่ damage ให้มากที่สุดนะครับ ให้บอสตายก่อนที่จะได้ใช้ท่าไม้ตายนะครับ สำหรับหนอนน้ำนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สี่ล้านกว่าก็ได้ สาม เอส นะครับ ทีมนี้ไม่ยากเลยนะครับ มีแต่ monster สามดาวทั้งนั้นเลย ต่อไปนะครับ ไปดูที่หนอนลมกันนะครับ ทีมนี้จะเป็นทีมหลักที่ผมใช้นะครับ ส่วนทีมที่ผมมาแนะนำในวันนี้นะครับ เป็นทีมนี้นะครับ โอดินไฟสามารถหาได้จากการฟิวชั่นนะครับ สำหรับหนอนลมนะครับ skill หนึ่งหนอนลมนะครับ จะทำให้ หลอด เอช พี ของเรานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แก้ไขได้ด้วยการ heal จนเลือดเต็มนะครับ พอเลือดเราเต็มนะครับ หลอดที่เป็นไฟฟ้าช็อตจะหายไปนะครับ และทำ damage ให้หนอนลมเล็กน้อยด้วยนะครับ เราจึงต้องใส่ตัว support เข้ามา ช่วยในการ heal นะครับ และเมื่อใส่ตัว support ขึ้นมาแล้ว เราเลยใช้โอดินไฟในการทำ damage หลักนะครับ เพราะโอดินไฟจะ stack สมุดเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ได้ buff นะครับ ตอนนี้ stack ก็ห้าแล้วนะครับ เรารอ turn โอดินไฟแล้วดูกันนะครับ สังเกตไหมครับ หายไปเกือบครึ่งหลอดเลยนะครับ เป็นตัวทำ damage หลักที่ ช่วยได้เยอะเลยสำหรับหนอนธาตุลมนะครับ ง่ายใช่ไหมครับสำหรับหนอนธาตุลม monster บ้านๆก็ห้าล้าน สาม เอส ได้นะครับ เราไปต่อกันที่หนอนธาตุแสงนะครับ สำหรับหนอนแสงทีมหลักของผมก็เป็นทีมนี้นะครับ แต่ว่าทีมที่ผมมาแนะนำในวันนี้นะครับ เป็นทีมบ้านๆที่ทุกคนสามารถหาตัวได้ง่ายๆเลยนะครับ สำหรับหนอนแสงนะครับ เราใส่ตัว damage ไปทั้งทีมเลยนะครับ เพราะว่า skill หนึ่งของหนอนแสงนะครับ จะสร้างเกราะให้ตัวเองนะครับ และตัว damage ที่ผมใส่เพิ่มไปนะครับสำหรับทีมนี้จะเป็นหัวหอมไฟนะครับ หัวหอมไฟจะสามารถช่วย buff ดาบให้เพื่อนได้ และ buff เพิ่มความเร็วในการโจมตีให้เพื่อนได้นะครับ และเมื่อมี buff เราก็ต้องมีโอดินไฟนะครับ เพราะว่าจะทำให้ เพิ่ม damage ได้มากเลย เหมือนหนอนลมเมื่อสักครู่นะครับ รอบนี้เพิ่งติดเกราะแตกนะครับ damage ก็เลย ก็เยอะอยู่นะครับ ถ้าติดเกราะแตกตั้งแต่หนอนเริ่มล้มนี่ damage น่าจะทะลุห้าล้านได้นะครับ จังหวะสร้างเกราะนี้นะครับ เราต้องรีบ ตีให้เกราะหายให้ไวที่สุดนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับหนอนแสง เน้น damage นะครับสำหรับหนอนแสง สาม เอส ไป ไปต่อกันที่หนอนมืดนะครับ สำหรับหนอนมืดทีมหลักที่ผมใช้นะครับจะเป็นทีมนี้นะครับ แต่จะมีตัวที่อาจจะต้องใช้ดวงในการหาอยู่นะครับผมจึงแนะนำเป็นทีมนี้ ทีมบ้านๆเลยนะครับ สังเกตหนอนผมทุกทีมนะครับ ถ้าไม่จำเป็นผมจะไม่ใส่ตัว support นะครับเพราะว่า จะทำให้เราเสีย damage ในการ ฆ่าบอสรอบสองนะครับถ้าบอสสามารถใช้ท่าไม้ตายได้นะครับจะเป็นปัญหาสำหรับเราเลยนะครับ หนอนมืดนะครับ skill หนึ่งนะครับจะเป็นการผนึกเพื่อนเราไว้นะครับหนึ่งตัว เราเลยต้องใช้ตัวที่มี การโจมตีหลายฮิตนะครับในการทำลายผนึกนะครับ เดี๋ยวสังเกตดูนะครับเมื่อเพื่อนโดนผนึกนะครับ สามสิบ ฮิตของทีมเราที่โจมตีนะครับจะปลดผนึกเพื่อนเรากลับมานะครับ โอเคสำหรับหนอนมืดเรียบร้อยนะครับ สาม เอส ไปทุกธาตุกันแล้วนะครับ สำหรับตัวหลักที่ผมใช้ในทุกทีมนะครับ สังเกตจะเป็นอินุกามิธาตุมืด โครนะครับ และหลอดแวมไพร์ธาตุมืดเหมือนกันนะครับ เราจะมาดู rune ของสองตัวนี้กันนะครับ rune จะประมาณนี้นะครับ status อาจจะไม่สูงมากเพราะว่าผมใส่เป็น Extra Turn นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการ เข้า turn บ่อยๆใช้ skill บ่อยๆนะครับ skill หนึ่งเป็นเกราะแตกนะครับส่วน skill สามเป็นประทับตานะครับ ทำให้ หนอนโดน damage แรงขึ้นนะครับตอนที่ล้มอยู่นะครับ ต่อไปเป็นแวมไพร์ธาตุมืดนะครับ หลอดแวมธาตุมืดนะครับ status จะประมาณนี้นะครับ สังเกตทั้งสองตัวผมจะทำ crit rate ไว้สูงมากนะครับ เพราะว่าผมเน้น damage นะครับ rune ผมใส่เป็น Rage และ Blade นะครับ skill ที่เราจำเป็นนะครับ คือ skill นี้นะครับ ทำให้เพื่อนสามารถดูดเลือดได้นะครับ อันนี้เรา เลยไม่จำเป็นต้องใช้ support ในทีมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับทีมบ้านๆที่สามารถผ่าน สาม เอส หนอนสีได้ หากใครชอบไกด์นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ